สวัสดีค่ะทุกคน และนี่ก็คือคลิป Room DIY คลิปนี้อ้ำกลับมา DIY ห้องนอนของอ้ำอีกแล้วนะคะทุกคน และวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ และวันนี้นะคะอ้ำก็จะมาจัดโต๊ะเขียนหนังสือของอ้ำค่ะทุกคน ก็คือกลับมาอีกแล้วนะคะ กับการจัดห้องนอนหรือว่า DIY ห้องนอนของอ้ำนะคะทุกคน ซึ่ง EP นี้นะคะอ้ำก็จะทำในส่วนของโต๊ะเขียนหนังสือก่อนเลย เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เราเรียนออนไลน์ ทุกคนเรียนออนไลน์ใช่ไหมคืออ้ำก็เรียนออนไลน์เหมือนกันเว้ยทุกคนถามว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าอ้ำนะคะ ก็จะมาจัดโต๊ะเขียนหนังสือให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแบบอ้ำจะจัดแบบอ้ำเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ำก่อนแล้วเราก็จะไปลุยกันเลย คือช่วงนี้อ้ำก็ห่างหายจากการ DIY ห้องมานานนะคะ ทุกคนเพราะว่าอ้ำก็ไม่รู้ว่าอ้ำจะทำอะไรอ้ำไม่ได้คิดว่าอ้ำจะทำอย่างไรนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ใน safe zone เดิมๆอยู่ในการจัดเดิมๆจัดไปจัดมาอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะอ้ำก็ได้ไปสั่งของใน Shopee ตั้งแต่เมื่อวานนู้นและมันเป็นชั้นนะคะ ชั้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ทุกคนจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวอ้ำก็จะรอให้มันมาส่งนะคะ แล้วเราก็จะเอามาจัดตรงนี้กันนะคะทุกคนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะขอเอาของทุกอย่างลงมาจากโต๊ะเขียนหนังสืออ้ำก่อนนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน เนี่ยคือเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้มาแปะใหม่คืออ้ำแปะไปรอบนึงแล้วมันหลุดน้องหลุดไม่เป็นท่าเลยทุกคน เนี่ยคือผนังตรงนี้คือเป็นรอยเยอะมากนะคะ EP นี้อ้ำจะพาทุกคนนะคะจัดโต๊ะเขียนหนังสือของอ้ำก่อนและ EP หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรอื่นๆเราค่อยว่ากันเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้อ้ำแกะหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอ้ำจะให้ดูวีรกรรมน้องน้องมาเขียนนะทุกคน ทำไงดีแล้วผนังเนี่ยคือมันแบบ ไม่สวยแล้วอะมันแบบอ้ำแปะจนมันเยินแล้วอะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะเก็บตรงนี้ไปให้หมดก่อนแล้วอ้ำก็จะเช็ดโต๊ะนะแล้วอ้ำก็จะเอาผ้ามาปูนะคะทุกคนแบบ feel แบบมินิมอลนิดนึง ค่ะทุกคนอ้ำมีผ้าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอ้ำจะขอเอาไปตัดก่อนให้มันเท่ากับขนาดของโต๊ะของเรานะคะ แล้วอ้ำก็จะเอามาปูตรงโต๊ะนี้นะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนของอ้ำก็มาส่งแล้วนะคะไอ้ตัวนี้มันจะเอา มันเป็นชั้นนะทุกคนอ้ำจะเอาไว้ ไปจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะเดี๋ยววันนี้อ้ำจะให้พ่อต่อให้นะคะ คือมันต่อง่ายมากแต่แบบว่า มันก็จะงงๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นชั้นยังไงนะ
คือมันมีกอง มันเป็นฝา
สีขาวๆเพราะอ้ำเลือกสีขาวมานะ
มีบล็อกด้วย
คิวยา
คิวอย่าลื้ออย่าลื้อเดี๋ยวน็อตหาย เอาดูทำหน้าดูทำหน้าขอคำคมหน่อยครับขอคำคมหน่อยครับ อ้าวเร็วๆ คือต้องบอกก่อนเลยว่าพ่อของอ้ำเนี่ยเก่งที่สุดนะฮะ นี่ครับมาดทำมาดนะ ตัวหนึ่งก่อน ทายาทคนต่อไป ขอคำคมนะครับ
เวสาวมันน่ารักแต่เวลาเธออ้อนมันน่ารัก
เสร็จแล้วนะคะทุกคนทำ ประกอบโดยพ่อของเราเอง บูม เฮ้ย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  อย่าหาทำอย่าหาทำ คิว หลังจากนั้นนะคะอ้ำก็จะเอาชั้นของอ้ำนะคะที่ซื้อมาจาก Shopee ในราคา100 กว่าบาทเนี่ยเอาไปจัดตรงนู้นนะคะทุกคน แท้ นี่นะคะทุกคนจาก Mr. DIY นะคะ อ้ำไปซื้อมาค่ะจะมีแผ่นรองเมาส์ มีไอกระถางอันนี้นะคะอ้ำเอามาใส่ปากกามุ้งมิ้งฟุ้งฟรี ที่ Mr. DIY นะคะทุกคนอ้ำไปสาขาสัมมากรนะคะ นี่ซื้อมาในราคา23 บาทนะคะทุกคนคืองบน้อยมากตั้งงบไว้น้อยมากนะคะทุกคน นี่นะคะนาฬิกาที่อ้ำจะเอามาใช้นะ แทแดนนี่นะคะทุกคนโต๊ะเขียนหนังสือของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่ว่า เรายังไม่ได้ทำผนังกำแพงส่วนนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะไปทำผนังกำแพงส่วนนี้กันค่ะเราก็จะเอาสติกเกอร์อันเก่าของเราโปสเตอร์อันเก่าของเราที่มันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเอามาติดเหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าจะทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่านะคะคือตอนนี้อ้ำกำลังวัดนะคะทุกคนอ้ำจะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาทำเป็นแผ่นกระดานอะทุกคนเพราะว่าอ้ำเพิ่งคิดได้เมื่อกี้อ้ำเห็นมันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนอ้ำก็เลยตั้งใจว่าเอ้ยถ้าเราเอามาแปะแล้วเอาลองใส่กรอบให้น้องแล้วก็ลองเอามาทำเป็นกระดานเนี่ยมันจะโอเคไหมแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวกรอบรูปเนี่ยใส่เข้ามาตรงนี้ด้วยนะคะ อย่างนี้ด้วย ว่าจะโอเคไหมนะคะเดี๋ยวเราไป เริ่มกันระหว่างตอนที่อ้ำจัดของเนี่ยของก็มาส่งนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะแต่ว่า Shopee Express เขาก็ยังส่งอยู่นะคะทุกคนพูดเหมือนเขาเป็นสปอนเซอร์อย่างไงก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยววันนี้อ้ำสั่งอะไรมานะคะเดี๋ยวอ้ำจะให้น้องแกะให้ดูนะอีคิวชอบแกะมากอีคิวจะแกะให้ดูครับสวัสดีก่อนอีคิวสวัสดีก่อนครับ อุ้ยสวัสดีน่ากลัวมากครับ อ่ะหนูแกะเลยครับ วันนี้พี่อ้ำสั่งอะไรมานะ
อะไรอ่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ถึงมากเลย
แหมพี่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพี่สั่งอะไรมาแต่คิวไม่รู้ไงแตนแตนแตน แตนแตนแตน
โอ้
อุ้ยลอกสิวเซียนเวียดนาม
ยา
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะขอแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกทุกอย่างออกให้หมดก่อนนะคะคืออ้ำก็จะเอาอันเก่าๆนั่นแหละค่ะทุกคนมา DIY ให้ดูเหมือนใหม่นะคะแล้วก็มาแปะเคลื่อนที่เคลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเพราะว่า คือ เราจะได้ประหยัดงบของเราด้วยนะคะ แล้วก็สวยแบบประหยัดงบใดๆคนอ้ำอ่ะเคยสั่งกรอบรูปจาก Shopee นะทุกคน30 บาท คืออ้ำก็ไปเห็นที่ Mr. DIY ก็33 บาทเหมือนกันน่ะ คือมันก็30เหมือนกันน่ะทุกคนมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยแต่ Mr. DIY ก็สวยกว่ามีให้เลือกเยอะกว่านะคะทุกคน เนี่ย อย่างว่าแหละก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ อยู่บ้านไม่ได้ก็สั่งของใน Shopee ไปนะคะทุกคนแต่ว่า Mr. DIY ที่นี่นะคะอ้ำก็ซื้อมาแบบน่ารักมาก นี่นะคะทุกคนคือรูปนี้ก็คือจะเป็นรูปที่อ้ำเอานะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กรอบนี้กัน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกระดานที่เราเอาไปแปะตรงนี้กันนะคะ ทุกคนก็คือเราจะเอาอันนี้มาทำแทนนะคะ ทุกคนมันก็น่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วมีอันนี้เป็นเหมือนกระดาษแข็งแข็งมากๆเลยแล้วเราก็จะเอากล่องลังเนี่ยมาตัดเป็นขอบเป็นกรอบของน้องเนาะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ อะไรเอ่ย ก็คือตรงที่เครื่องปริ้นกับตรงนี้มันก็ต้องเป็นธีมเดียวกันหน่อยป่ะ โอเคค่ะทุกคน ถ้างั้นอ้ำจะมาเปลี่ยนตรงนี้ ให้มันเป็นแนวแบบนี้ให้มันคล้ายๆกันหน่อยนะคะทุกคน เอาเท่าที่ทำได้แล้วกัน โอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าป่ะ นะคะทุกคนก็เสร็จไปแล้วค่ะสำหรับ EP นี้ก็คือการจัดโต๊ะเขียนหนังสือของอ้ำนะคะ อ้ำมาคิดว่ามันประสบความสำเร็จในความคิดของอ้ำนะเพราะว่าเรา ใช้งบน้อยมากๆนะคะในการจัดโต๊ะในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะอ้ำก็เสียไปไม่ถึง300อ่ะว่าเหอะสำหรับโต๊ะนี้นะคะทุกคนที่อ้ำเสียตังค์นะคะก็มีไอตัวนี้นะคะทุกคนเป็นชั้นสีขาวค่ะแข็งแรงมากเลยนะอ้ำซื้อมาในราคา125 บาทนะคะใน Shopee รูปนะคะก็คือกรอบรูปอันนี้นะคะอ้ำซื้อมาในราคา33 บาทใน Mr. DIY ค่ะกล่อง ใส่ปากกาหรือว่าอเนกประสงค์อ้ำซื้อมา2อันอันละ10 บาทนะคะที่ Mr. DIY แผ่นรองเมาส์ค่ะแผ่นรองเมาส์อันละ23 บาทใน Mr. DIY เหมือนกันค่ะจะมีทั้งหมดแค่นี้นะคะในสิ่งที่อ้ำซื้อมาเนาะทั้งหมดนะคะที่อ้ำเสียไปก็211 บาทนะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะอ้ำก็ต้องจบไปก่อนนะคะทุกคนเพราะวันนี้อ้ำก็ทำมานานหนักมากนะคะวันนี้ทำทั้งวันเลยเริ่มตั้งแต่เที่ยงเนาะก็ตอนนี้เป็นเวลา 5:50 แล้วนะคะก็ยังเพิ่งเสร็จนะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะว่าอ้ำจะมาจัดในส่วนไหนของห้องอีกนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็ลุกทุกส่วนนั่นแหละว่าอ้ำมันจะมาจัดอะไรอะไรยังไงก็ติดตามอ้ำด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย